มาลุ้นกันต่อมันๆครับกับพาร์ 3หลุม 2 ระยะ 170 หลา บนผืนหญ้าไดนาสตี้ Golf and Country Club หลุมนี้ธงปักกลางครับ มีน้ำเว้าเข้ามาขวางทางซ้าย บังเกอร์ทรายดักหน้าซ้ายอีก 3 หลุม
พาร์ 3หลุมสุดท้ายแล้วนะคะลิโพเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สู้ๆค่ะ
หลุมเมื่อกี้พาครับ หลุมนี้ขอเบอร์ดี้ครับ
ก็เห็นขอเบอร์ดี้ทุกหลุมครับเซมิโปรตั้มคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามเชียร์ก็มาลุ้นกันหลุมนี้จะได้ของรางวัลไปแจกอีกไหม แล้วดู ออกขวาครับก็ยังไม่ on อยู่ดีครับหลุมนี้
ตีออกขวานะครับ น่าเสียดายครับ แต่วันนี้มั่นใจครับ เบอร์ดี้ครับ
แหม่จะขอเบอร์ดี้อีกแล้วเฮ้อ
หลุมแรกพลาดไปน่าเสียดายครับ หลุมนี้ทำไม่ได้ครับ
คุณตามจากโครงการ Golf รามคำแหงเล่น Golf มาเพียง2ปีแฮนดิแคป13ชาวอายุ Golf ต้องส่งแรงใจเชียร์กันหน่อยลูกนี้ออกขวาครับแต่ก็เกาะ on อยู่ใกล้ขอบกรีน
ออกขวาอีกแล้วครับ แต่ on อยู่ขอบกรีนครับ น่าจะพัตเบอร์ดี้ได้ครับ
หลุมแรกพลาดไป คิดว่าจะมาแก้ตัวหลุมนี้ สู้ครับ
ผมก็เชียร์ครับคุณตีหลุมแรกน่าสงสารมากตีตกน้ำไม่ได้ลุ้นเลยจำนวนปีที่เล่น Golf กับแฮนดิแคปของคุณตีนี่เท่ากันนะครับคือ10แล้วดูกล้องแพนออกข้างกรีนอีกแล้วโอ้โหออกขวาตกนอกกรีนอีกคนเศร้าครับคุณตีลูกนี้
หลุมที่แล้วตีตกทรายครับระเบิดขึ้นมาไม่ขึ้นเพราะทรายมันแฉะมากหลุมนี้ขอตีวางขวาแล้วก็ชิปขึ้นไป on ดีกว่าครับ สู้ครับ
คุณลูกชิ้นไม่ทราบว่าลูกนี้จะเด้งไปตกตรงไหนครับ หลุมแรกนะลงทรายไปแล้ว เป็นผู้สมัครแข่งขันจากทางบ้านอีกคนนะครับมาวัดฝีมือกับเรา แล้วดูลูกนี้โอ้โหร้ายกาจครับออนห่างหลุมแค่1คันธง
โอ้หลุมนี้ on ใกล้ธงที่สุดเลยครับ สงสัยจะได้เบอร์ดี้ ชัวร์ครับ
การแข่งขันพาร์3 Challenge Skill Game ที่สนาม Golf ไดนาสตี้วันนี้นะคะ ไม่มีใครทำโฮลอินวันได้ แต่คุณลูกชิ้นนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะ เป็น consultant สามารถที่จะคว้ารางวัลตีใกล้ธงไปได้ลิโพใจดีนะคะ มอบ Golf เซ็ตมูลค่า 5,000 บาท ซึ่งประกอบไปด้วยถุง Golf ร่ม และกระเป๋าใบนี้ให้นะคะ ยินดีด้วยค่ะคุณลูกชิ้น และสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่จะโหวตลิโพเกิร์ลในวันนี้ให้กับน้องหญิงนะคะพริตตี้สาวสวยของเราก็รีบโหวตกันเข้ามานะคะ Golf เซ็ตของเดือนกันยายนนี้นะคะ สวยงามแน่นอนค่ะ ท่านผู้ชมก็รอลุ้นกันนะคะว่าเดือนนี้ใครจะได้เป็นพริตตี้ประจำเดือนกันยายนโหวตส่งคะแนนใจแรงเชียร์ให้กับน้องหญิงด้วยแล้วกันนะคะ
ลุ้นโหวตน้องหญิงลิโพเกิร์ล L3 แล้วก็มาลุ้นคุณตีช็อต2จากนอกกรีนครับ ตักเข้ามาลูกนี้ แหม่เล่นลูกสั้นได้ดีทีเดียวครับคุณตีสังเกตมา2หลุมแล้วนี่ถ้าดูกันยาวๆ18หลุมนี่น่ากลัวทีเดียวครับคุณตีมาถึงเจ้าพ่อลูกสั้นเซมิโปรตั้มครับ ตักเข้ามาลูกนี้โอ้โหถ้าเป็นแอนนาเชิญยิ้มนี่ต้องบอกว่าสวดยอดครับเซมิโปรตั้มมาถึงช็อตยิงเบอร์ดี้ระยะ2คันธงเศษของคุณตั้มอายุ Golf ครับแล้วดูให้น้ำหนักมาขาดเยอะทีเดียว น่าจะพัดให้แรงกว่านี้ถึงจะได้ลุ้นครับมาถึงคนสุดท้ายตีใกล้ธงได้ Golf เซตจากลิโพไปแล้วครับหลุมนี้คุณลูกชิ้นเด้งโอ้โห สั้นแบบน่าเสียดายมากๆครับน่าจะกล้าชาร์จหลุมไปเลย ก็เก็บได้แค่ผ่าไปยืนรอ คุณตั้มอายุ Golf ก็เก็บพาไปได้เป็นคนที่สองพาหลุมนี้มีค่านะครับยันเสมอได้ก็มีสิทธิ์ไป sudden death คุณตี stroke แน่นทีเดียวเก็บพาไปได้อีกคน เหลือเซมิโปรตั้มคนเดียวครับเก็บพาลุ้นไประเบิดทราย แล้วก็ไม่มีปัญหาครับ หลุมนี้จบที่พาทั้ง4คน ต้องไป sudden death ชิง skin และของรางวัลกันด้วยการระเบิดทรายในช่วงหน้าห้ามพลาดครับกับเกมชิงดำใน Golf Paradise สาวลิโพคนใดจะได้รับการโหวตเป็นลิโพ Girl ประจำเดือนกันยายนนี้คุณเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินง่ายๆแค่คุณคลิกเข้าไปที่ www.inging.com และลงทะเบียนเพื่อโหวตลิโพ Girl ที่คุณชื่นชอบเพียงหนึ่งเดียวเท่านี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัล Golf เซ็ตมูลค่า 5,000 บาทประกาศผล 15 ตุลาคมนี้ลิโพ Girl เรารู้คุณต้องเชียร์
มั่นใจคุณทำได้ ลิโพ
โครงการบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารจัดการ Golf มหาวิทยาลัยรามคำแหงเปิดการเรียนการสอนณสาขาจังหวัดพังงาในระดับปริญญาตรีหลักสูตรบริหารจัดการ Golf และหลักสูตรผู้ฝึกสอน Golf เรียนที่สนาม Golf ล็อกปาล์ม Golf คลับภูเก็ตสนใจติดต่อ 081-862-4552 เอ็กโคผู้สร้างสรรค์รองเท้า Golf ที่ผสมผสานที่สุดแห่งพลังความยืดหยุ่น และความมั่นคงได้อย่างลงตัว และวันนี้ Echo ได้กลายเป็นอุปกรณ์กีฬาชิ้นหนึ่ง ที่จะทำให้เกมของคุณดีขึ้น Echo Ultra Performance จะเปลี่ยนเกมของคุณให้ดีขึ้น
ความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น เมื่อความมุ่งมั่นเปลี่ยนเป็นความทุ่มเท เมื่อจุดสูงสุดหยุดเราไม่ได้ เมื่อพลังใจหลอมรวม เมื่อสิงห์คำรามกระหึ่มไกลกว่าเดิม เมื่อสองสิงห์ออกล่าไปด้วยกัน สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขัน Golf รายการ Jessica Golf Tournament 2011 วันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ ณ สนามคาสคาตา Golf คลับ ร่วมรุ้นรางวัลออกรอบฟรี ที่สนามเซนต์แอนดรูประเทศสกอตแลนด์ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 029524605-6 0868914666 Sudden Death Playoff เกมแห่งศักดิ์ศรีเพื่อแย่งชิง skin สุดท้าย กอล์ฟเฟอร์ทั้ง 4 ต้องระเบิดทรายให้ไกลธงที่สุด เพื่อตัดสินผู้ชนะในวันนี้ แหมเราไม่ได้ดูเกม Sudden Death มาหลายสัปดาห์แล้วครับ วันนี้ได้มาลุ้นกัน เซมิโปรตัมจะได้ออกอาวุธเป็นคนแรก พื้นที่ตกหน้าธงมีเยอะครับ น่าจะไม่ยาก แล้วดู ต้องบอกว่ายังไกลธงพอสมควรครับ ทรายค่อนข้างแน่นวันนี้เพราะโดนฝน คุณตั้มจากโครงการ Golf รามคำแหง จะทำได้ใกล้กว่าเซมิโปรตั้มไหม ขึ้นกรีนมาครับ แต่ระยะไกลธงกว่าเซมิโปรตั้มเหลืออีก2ท่านครับ คุณตีมีโอกาสแล้ว ตีข้ามลูกเซมิโปรตั้มให้ได้ แล้วดู โอ้โห ตีข้ามจริงๆครับ ข้ามออกไปนอกกรีนเลยแหมคุณตีเอาละครับ คนสุดท้ายคุณลูกชิ้นผู้เกลียดทราย จะมีลุ้นไหม เรียบร้อยครับแม่ลูกยังไม่ขึ้นจากบังเกอร์ทรายเช่นเคย โอ้โห เซมิโปรตัมก็เฮงไปครับ ชนะการ sudden death คว้า skin ที่ 2 ในวันนี้ไปได้ กลายเป็นแชมป์ของวันนี้ไปอีก 1 สัปดาห์
การแข่งขันพาร์3 Challenge Skin Game ที่สนาม Golf ไดนาสตี้ Golf and Country Club ที่จังหวัดนครปฐมในวันนี้นะคะ อิงอิงก็ต้องแบบว่ายินดีกับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้เซริโปตัมสามารถคว้ารางวัลไปได้มากทีเดียวนะคะ เป็นมูลค่าของรางวัลถึง 7,500 บาทค่ะ ซึ่งของรางวัลก็ประกอบไปด้วย ก๊วน Golf 1 ก๊วนจากสนาม Golf ไดนาสตี้นะคะ บัตรวิเคราะห์วงสวิงของโปรวลบขนาดนิดนะคะ คุณไปแก้ไขได้เลยที่ Heartland Golf School นอกจากนี้นะคะนิตยสาร On Green ฟรีอีก 1 ปีนะคะ ไปนอนอ่านเล่นเลย พร้อมกันนี้นะคะ บัตรหน้าใสจากบาโคนี่และไปพักผ่อนแบบสบายๆนะคะ ที่บ้านพี่อุ้มเรือนพี่ต๋องอัมพวารีสอร์ทนะคะ 3 วัน 2 คืน นอกจากนี้นะคะยังไม่หมดค่ะ ไปพักผ่อนและเล่น Golf เลยนะคะ ที่สปริงฟิลด์หัวหิน แล้วก็สปาและที่พักเลยนะคะ อีก 1 คืนค่ะ ทั้งตี Golf ด้วยแล้วก็นอนพักด้วย ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่จะได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ รีบส่งแรงใจแรงเชียร์นะคะ และตอบคำถามเข้ามาที่เว็บไซต์ eing.com นะคะ และเรามารอลุ้นกันค่ะว่าใครคือผู้โชคดีสำหรับท่านผู้ชมที่รอร่วมที่จะมาลุ้นกับรายการ Golf Paradise นะคะ ก็ส่งประวัติรูปถ่ายเข้ามาที่ www.eing.com หรือที่ห้องสุพัชลาไสยในพันทิป .com ก็ได้นะคะ รับชมรายการย้อนหลังและร่วมสนุกกันได้ และในสัปดาห์หน้ามาติดตามรายชื่อผู้โชคดีกันนะคะ ไม่แน่ค่ะว่าสัปดาห์หน้าผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณบ้างก็ได้นะคะ
เราสนุกสนานและเพลิดเพลินกับเรื่องราวดีๆในเกม Golf กันจนถึงนาทีสุดท้ายแล้วครับ สนใจอยากมาร่วมความท้าทายกับศึกพาสาม Challenge Skin Game หรือร่วมลุ้นของรางวัลและโหวตลิโพเกิลกับเรา ก็ขอเรียนเชิญครับ สามารถดูรายละเอียดกันได้ที่ www.inging.com พบกันใหม่ทุกค่ำคืนวันพุธแบบนี้เที่ยงคืน 45 กับ Golf Paradise สวรรค์ของนัก Golf สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ